เดี๋ยวเรารีบวิ่งไปเอาโซ่ดีกว่าครับจังหวะนี้ โอ้ว้าวครับ ตอนนี้ มันคือ โอ้แย่แล้ว แย่แล้วครับแย่แล้ว โอ้โอ้โอ้เฮียเฮียอะไรเนี่ย โอ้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 ก็ตอนนี้เราได้ เข้ามาในห้องนี้แล้วก็เอานาฬิกาปลุก นะซึ่งนาฬิกาปลุกนี้น่าจะเป็น เดี๋ยว ก่อนอื่นก่อนที่เราจะพูดถึงนาฬิกาครับตอนนี้เราไม่รู้รหัส เลข5หลักเองนะก็คือเรามีสไลด์ใบสุดท้ายนะซึ่งอาจจะเป็นรหัส นะเพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้อง ออกไป นี่ไงฉันจำได้ว่าฉันตั้งปลุกเอาไว้ก่อนเข้านอนดังนั้น อาจเป็นผลพวงมาจากการทดลอง ของทหารหรือไม่ ว้าว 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 ว้าวเลยครับว้าวเลยว้าวเลย รู้สึกตื่นเต้นมากเลยครับที่ผมจะได้เข้าไปในห้องนี้ มันเหมือนกับห้องเชือดยังไม่รู้นะครับโอเค แอบบนเวที เอ้าแอบบนเวทีกันเหรอ เดี๋ยวเรารีบวิ่งไปเอาโซ่ดีกว่าครับจังหวะนี้ โอ้ว้าวครับ ตอนนี้ มันคือ ตัวอะไรนี่ โอ้โหแอบบนเวทีโอเค โอ้แย่แล้ว แย่แล้วครับแย่แล้ว โอ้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 อะไรบนเวทีไป ตัวไหน โอ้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  โอ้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  โอ้โอ้โหโอ้โห มองไม่เห็นเฮ้ยมองไม่เห็น เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอาไงด้วยเอาไงด้วย เอามาทางนี้ก็ได้มาทางนี้ก็ได้มา ขึ้นมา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  ขึ้นมาตรงไหนวะเนี่ยตรงไหนวะเนี่ย โอ้ยไม่ทัน อ่ะตามมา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  ได้ผลแน่นอนครับรอบนี้ได้ผลแน่นอนจังหวะ มันจะยังไงกันโอ้ย มันจะยังไงกันเนี่ยเราผิดอันครับผมโอ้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 มาโอ้ย โอ้ย โอ้วิ่ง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 โอ้ย โอ้โอ้โอ้วิ่งอะเหี้ยอะไรเนี่ย ความโอ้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  มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน โอ้ โอ้ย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 โอ้ โอ้ โอเคโอเคโอเคมานี่มานี่มานี่นี่เลย นี่เลย ฮะ มาให้พี่เชือดเดี๋ยวนี้เลย ไม่ทันแล้วโอ้โหมันจะมาเข้าอะไรตอนนี้เนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อยู่ไหนละปิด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  แล้วทีนี้ก็ปิด โอ้แล้วทีนี้ก็ ตัวนี้ครับตัวนี้ปิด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 ได้ไหม โอ้โห สวยงามวู้ ฮู้ โอ้ โอ้ จบมาสักทีนะครับ โอ้ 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 เข้าถึงชิงช้าสวรรค์ โอ้ ไม่โคตรรุ้นเลยครับทุกคน โอ้ มือไม้สั่นอ่ะบอกเลย อยากให้เราไปเล่นดูกันเองนะครับ แหม ตื่นเต้นว่ะตื่นเต้นจริงๆมาให้บันไดอย่างนี้สินะครับ ตรงนี้ใช่เปล่า ไม่รู้ว่า ความทนทานสูงนะโอเคใช้โซ่ แล้วจากนี้มันไม่ได้เชื่อมต่อกันนะครับก็ นี่ไงก็เอา ตัวนี้ กุญแจล็อกเลย ก็มาดึงคันโยกตัวนี้ให้ประตูมันออก ให้ประตูมันพัง โยกปั๊บ โอ้โห ประตูพังแล้วก็เข้ามาในชิงช้าสวรรค์ กันเลย เดี๋ยวเดินเลยหรือเปล่าวะไปเลยนะใช่จริงๆด้วย อันนี้ ยังไงเอ่ยสับสวิตช์ อันนี้เราเดาเลยนะครับเดาล้วนๆเลยครับนี่ มานี่แล้วก็มานี่ลองดูไม่ได้ครับ ตอนนี้สุ่มมั่วครับจังหวะนี้1 2ทีนี้ก็2 1 3อ้าว2 3 1อ้าวได้เฉยครับจังหวะนี้ ไม่ต้องไปเดินดูอะไรมันให้เสียเวลาครับ <laughs> นี่ใช้สูตรเดาเลยครับ ยังไงก็ไม่มีใครมากดดันแล้วนะ นี่เราก็ขึ้นตรงนี้ไปเลย หลังจากที่เราขึ้นแล้วเราก็จะไม่สามารถที่จะลงมาได้นะครับ ปึ๊บ ลงมาได้ไหม ลงมาไม่ได้แล้วนะ โอ้ รอด โอ้โห โล่งใจยังไงไม่รู้ครับ Hello welcome 2000 จุด เอ้ยไม่ใช่ดิ เอ้ย 2022 นะครับ วู้ สุดยอดไปเลย เกมนี้มันมันจริงๆว่ะนะครับ โอ้ มองเห็นตัวเองด้วยนะ มองเห็นตัวเองด้วยนะลง ฮะ มา อันนี้เราไม่สามารถที่จะเดินกลับไปได้ไหม กลับมาได้นะ เราไม่สามารถที่จะเดินแบบเดินออกไปข้างนอกได้นะ ก็เดินตรงๆไปเงี้ยแหละ แล้วดูซิว่าปลายทางเราจะเจออะไรนะ ปลายทางเราเจอกับบ้านตัวเองนะครับ โอ้โห โอ้โห ตรงนี้มันมีบางอย่างที่หายไป นั่นคือนาฬิกาปลุกของเรานั่นเอง แล้วก็ทำไงต่อครับ ก็นอนสิครับ จังหวะนี้ อ๋อ สบายครับ สุดยอดไปเลย นี่บ้านของเรา เราตื่นจากฝันแล้ว หรือว่าจะยัง ขอให้เป็นเช้าที่สดใสด้วยเถอะ เย้ เย้ โว้ นี่เราอยู่ที่บ้านเราแล้ว โอ้ คิดถึงจังเลย <laughs> ก็นั่นแหละครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะ ก็ขอแสดงความยินดี เราว่าคุณจะชอบเกมแรกของเรา กรุณาให้คะแนนและแสดงความคิดเห็น นอกจากนี้คุณสามารถสนับสนุนการพัฒนาเกมใหม่ หากคุณบริจาคเงิน อู้ ก็อยากจะบริจาคนะครับ แต่ว่าตอนนี้จนครับ <laughs> นะ โอเค ในที่สุดก็จบสักทีนะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไปเต็มเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ อย่าลืมเจอกันใหม่คลิปต่อไป